สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักโดยทั่วไป Love General Reading นะคะ ให้กับคนที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่สิงสถิตอยู่ในกันย์ คุณสามารถดูได้หมดเลยนะคะ เอาที่คุณสบายใจว่าคุณเป็นลัคนาราศีหรือจะเช็คแบบดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นการดูแบบทั่วไปไม่ได้ดูการไม่ได้เป็นการดูแบบเจาะจงหรือส่วนตัวใดๆให้ใครเป็นพิเศษนะคะ คำทำนายเรื่องราวของไพ่นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พลังงานก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็นคุณหรือเขานะคะ ในการอ่านในวันนี้ ก็ลองดูว่าเรื่องราวนี้มันมันเป็นเรื่องของคุณหรือว่าเขาที่ไพ่ออกมานะ แล้วอีกแล้ว จะบอกว่าไพ่เป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ สิ่งใดไม่ดี สิ่งใดที่ไม่โอเค ทำให้คุณไม่สบายใจ หรือคุณไม่อยากให้เป็นจริงนั้น ผ่านมันไป ทิ้งมันไปนะคะ ให้เก็บไปเฉพาะพลังงานบวก พลังงานที่คุณอยากจะให้เป็นจริง พลังงานที่คุณปรารถนาเท่านั้นเนาะ โอเคค่ะ งั้นเบนจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ในการดูในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม จะมาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีกันย์กันค่ะ ขอดูพลังงานหลักนะคะ ที่ผ่านมาตอนนี้หรือว่าที่กำลังจะถึงนี้นะคะ ของชาวราศีกันย์กันนิดนึงก่อนนะ Woman holding a coin Door to value นะคะ อีกสองใบ Release your ex Playfulness เนาะ พลังงานหลักๆโดยรวมๆนะคะ ที่อาจจะอยู่รอบๆของชาวราศีกันย์นะ ผ่านมาตอนนี้หรือว่ากำลังจะถึง immediate future เนี่ย มองว่าหลายๆคนนะคะ คุณอาจที่จะได้รับ รับเงินก้อนหรือรับโชคลาภหรืออะไรแบบนี้นะคะ สำหรับชาวราศีกันย์บางคน แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ดูๆไปแล้วเหมือนคุณ กำลังแบบ holding on คือกำลัง เอ่อ ยึดติดหรือว่ากำลังถือยึดติดอยู่กับอะไรที่คุณรู้สึกมีค่า ยึดติดกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขามีค่าสำหรับคุณนะคะ แต่ตัวคุณเองอะ เหมือนที่ผ่านมามันมี มันมีอารมณ์ของพลังงานของคนที่พยายามที่จะปลดปล่อยปล่อยวางจากสิ่งเดิมๆ บางคนนะคะอาจจะพยายามปล่อยวาง เอ่อ ปลดปล่อยคนรักในอดีตหรือคนในอดีตของคุณเนาะ พยายามที่จะเคลียร์ energy ของคุณ พยายามที่จะทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกว่า มีค่ามากขึ้น บางคนเริ่มจะเดินออกมาจากจุดจุดหนึ่ง เพราะว่าพบแล้วว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกมีค่า รู้สึกมีคุณค่า รู้สึกรักตัวเองมากขึ้น มันเหมือนมีประตูอะไรสักประตูหนึ่งอะค่ะ เปิดให้คุณได้มองเห็นแสงสว่างตรงนั้นมา เหมือนแบบว่า เฮ้ย ชีวิตกูไม่ได้แบบ เลวร้ายอย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือ หรือใครบางคนทำให้คุณไร้ค่า รู้สึกไร้ค่า ไม่มีค่า อะไรอย่างเงี้ย คือช่วงมันเหมือนมีอารมณ์ของคนที่พยายามปลดปล่อย แล้วก็แบบ แบบ ไม่อยากรับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นแล้วอะ เหมือนคุณอยากจะปลดปล่อยคนคนนั้นที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ เนาะ คือในตอนนี้อะมันเหมือนว่าข้างในของคุณน่ะ มันดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ มันเหมือนว่าคุณแบบ เหมือนถ้าเกิดคุณต้องการที่จะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่ง หรือต้องการที่จะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง คนคนนั้นเขาจะต้องมีคุณค่ามากพอสำหรับคุณที่คุณจะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้อะ เนาะ คือในตอนนี้อะมัน มัน สปิริตของคุณ จิตวิญญาณของคุณน่ะ มัน มันเริ่มที่จะดีขึ้น มันเริ่มที่จะรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันสนุกสนานมากขึ้น คุณอาจจะไม่ได้นั่ง นั่งเหงา นั่งหงอย หรือคิดมาก คิดวิตกกังวลอะไรแบบนั้นน่ะ มากเท่าไหร่นักแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์เนาะ อันนี้คือพลังงานหลักๆโดยรวมๆนะคะ นะ ดูคุณเริ่มเดินออกมาจากจุดๆที่แบบว่าไม่โอเค แล้วคุณเริ่มที่จะแบบ มองเห็นแบบ อะไรข้างหน้ามากกว่าที่จะกลับหันหลังมาดูเรื่องเดิมๆนะคะ โอเค งั้นเรามาเช็คกันต่อว่า พลังงานความรู้สึกตัวตนของชาวราศีกันย์ตอนนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Three of Wands, Ten of Cups, The Tower, Nine of Swords อืม Two of Wands นะ คือจริงๆแล้วเป็นว่า เอ่อ มันมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมากับคุณแบบปุบปับแบบกระตัน แบบกระทันหันอะไรแบบนี้นะ คือเหมือนแบบ คือเหมือน เหมือน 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 เหมือนแบบมัน มันมีอารมณ์ของคนที่คิดเยอะ คิดมาก มโนถึงสิ่งที่ไม่ดีเยอะนะคะ อืม แล้วตัวคุณตอนนี้มันเหมือนคุณมองไปข้างหน้า คุณมองไปข้างหน้าโดยที่แบบว่าตัดสินใจ อยากจะตัดสินใจ อยากที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง มันอาจจะมีทางสองทางสามทางอย่างเงี้ย ให้คุณต้องเลือกเนาะ สำหรับบางคนมันมองว่าคุณลึกๆ คือคุณก็ยังรู้สึก hold on อะ ยังรู้สึก ยังรู้สึกอยากจะมีคนคนนั้นหรือความรู้สึกกับคนคนนั้นอยู่ ภาพภาพหนึ่งของคุณน่ะ เบ้นมองว่าคุณมองไป อนาคตของความสัมพันธ์ของคุณด้วยการที่คุณอยากจะมีความสุขมีครอบครัวนะคะ มันมีบางอย่างที่ที่ ที่เกิดขึ้นแล้วแบบมันทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณคิดมากคิดกังวลไปอ่ะ จริงๆแล้วไม่รู้ว่าจะกังวลไปทำไมอ่ะนะ เหมือนเหมือนคุณมองไปข้างหน้าแล้วมากกว่าว่าจะ ว่าจะเอายังไงดีอ่ะ คือคุณมันเหมือนเหมือนคนกำลังเดินออกมาจากที่ที่หนึ่ง นะคะ แล้วพยายามที่จะมองหาหนทางว่าถ้าฉันจะไปถึงจุดที่มีการอยู่ด้วยกันสานสัมพันธ์กันต่อไปเนี่ย มันจะเป็นในรูปแบบที่ที่จะเป็นอะไรที่มันมีคุณค่ามีค่ามากกว่าเดิมได้ไหมนะคะ บางคนอาจจะคบกันมาสักพักเป็นแฟนกันสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มมองภาพของการมีครอบครัวของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรืออะไรประมาณนี้เนาะ แต่บาง แต่สำหรับคน อ่า ราศีกันบางคนนะคะ คือบางคนอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยกับคนรักของคุณ คนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณคิดถึงด้วย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว มันทำให้คุณวิตก มันทำให้คุณกังวล หรือบางคนอาจจะคิดอยู่ว่า มันมีแบบ คือมันมีเรื่องให้คุณที่จะต้องแบบเลือกว่าคุณจะไปทางไหนนะคะ ในเรื่องของครอบครัวตรงนี้เนาะ เหมือนคุณคิดหาทางอยู่ บางคนบางรายในราศีกันอาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรือคิดที่อยากจะไปเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ไม่มองว่าไพ่ The Tower ขึ้นมา มันมีอะไร ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้น แต่มันจะมีอะไรที่ดีเริ่มใหม่ให้กับคุณ เนาะ อืม หรือตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่คุณยังรอหาโอกาสหรือรออะไรที่แบบ มาทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงนะคะ อืม มากกว่า บางคนเหมือนกำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อาจจะถ้าเกิดคนที่มีคนรักทางไกลต่างจังหวัดก็อาจจะรอคอยคนรักแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเที่ยวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ประมาณนี้ งั้นเบ้นขอดูนิดนึงนะคะว่าคนที่ชาวราศีกันเนี่ยคุยด้วยอยู่คิดถึงอยู่ตอนนี้พลังงานของเขาคนนี้เป็นยังไงบ้าง The Chariot The Hierophant Queen of Cups The Emperor แล้วก็ The Hangman ดูคนคนนี้เขาจะนิ่งๆนิดนึงนะ ดูเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติอยู่แดนไกลกับคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาวกันเนาะ ดูเขาอาจจะเป็นคนแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ เป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากัน เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งในบางครั้ง หรือมันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขายังยึดติด เขายัง hold on to อ่ะ เขายังรู้สึกว่าเขายังทำอะไรบางอย่างในตอนนี้ไม่ได้ แต่เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เหมือนเขาพยายามที่จะเฝ้าทนุถนอมความรู้สึกของคุณน่ะ แต่เขาเป็นอารมณ์ของคนที่นิ่ง ในบางครั้งคนคนนี้รู้สึกว่าเขาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะเหมือนแบบว่าคิดทำอะไรให้มันดูแบบ เหมือนเขาใช้ใช้พลังงานของความเป็นความมีเขาเรียกนะสมาธิของเขาอะค่อนข้างเยอะ เขาใช้ความนิ่งนะคะ แต่บางครั้งอะคนคนนี้เป็นรู้สึกว่าถึงแม้เขารู้ว่าเขายังมีอะไรที่มันดูติดติดขัดขัดมีอะไรที่เขายังปลดปล่อยปลดล็อกอะไรจากบางอย่างไม่ได้ แต่ตัวเขาเองอะก็อยากที่จะทำอะไรนะ คือเขาก็ยังอยากที่จะแบบว่า ยังอยากที่จะเดินข้างหน้าไปต่อกับคุณนะคะ เดินข้างหน้าไปต่อกับคุณ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ตัวเขาเหมือนแบบว่าอาจจะติดเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ อยู่กับคุณมาหาคุณหรือคุยกับคุณหรือคบกับคุณได้เต็มร้อยเนาะ แต่เขาดูแบบเขาเทิดทูนคุณน่ะ เขารักคุณ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณน่ะค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบสองบุคลิกอะ อารมณ์ที่เขาแบบโชว์ความรู้สึก feeling เขาก็จะโชว์หนักมากอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคน แต่พอเขาแบบเงียบไปหรืออะไรไป เขาก็จะแบบนิ่งไปเลยหรืออะไรประมาณนี้อะเนาะ สำหรับพลังงานของเขา แต่ดูพลังงานของเขาในตอนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเขามีความเป็นผู้ใหญ่ คนคนนี้เหมือนบางครั้งมิ้นมองว่าเขามีเรื่องที่เขาจะต้องปลดปล่อย แต่อารมณ์เขาในตอนนี้อะ คือเหมือนตัวเขาอะ แขนข้างนึงปล่อยไปแล้วอะ แต่ว่าอีกข้างนึงก็ยัง ยังเหนี่ยวรั้งเท้าอีกอัน เท้าอีกข้างนึงเอาไว้อยู่อะ คืออยากจะปล่อยแต่ก็ไม่ปล่อยมาทั้งหมด อยากจะทิ้งตัวก็ยังทิ้งตัวมาได้ไม่ทั้งหมด หรือเขากำลังหา เขากำลังพลิกแพลงความคิดเขาอยู่นะคะ ว่าเขาจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจหรือเขาสิ่งที่เขาที่จะกำลังจะทำอยู่ในตอนนี้ แบบ แบบว่าพยายามหาแนวคิดใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆอยู่อะไรแบบนี้ค่ะนะ โอเค อันนี้เป็นไพ่ The Hidden Truth Oracle นะคะ เราจะมาดูกันว่าความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่นะ สำหรับคนคนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้สลับสับเปลี่ยนกันได้นะ ที่ไพ่จะเปิดขึ้นมาว่ารู้สึกยังไง แท้จริงแล้วลึกๆมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง You came closer than anyone. I love you un- unconditionally. I bury myself in work to forget you. คือ คือเหมือนแบบว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อะ คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ เขารู้สึกใกล้ชิด รู้สึกสนิทด้วยมากที่สุดมากกว่าใครๆ แล้วเขาก็รักคุณนะ บางทีเขารู้สึกว่า เขารักคุณแบบโดยไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้ออะไรเลยอะ แบบว่า unconditionally ไม่มีข้อ คือ คือ บางครั้งอะ คนคนนี้เขาดูทำงานเยอะนะคะ ทำงานเยอะเพื่ออะไร เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องเหมือนแบบว่าคิดถึงคุณมาก อืม คือเหมือนแบบว่าจะได้ลืมๆเรื่องของคุณไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถ้าเกิดมีปัญหาอะไรกันมา หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ เหมือนทำงานแล้วจะได้ลืมๆไปซะอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ กับเรื่องราวระหว่างคุณสองคน แต่จริงๆแล้วลึกๆเป็นมองว่าเขาก็ ยังรักคุณอยู่ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ อืม เหมือนเขาพยายามที่จะแบบว่าปล่อยวางปลดปล่อยสิ่งเดิมๆในอดีตเหมือนกันนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ โดยการที่พยายามทำตัวให้ยุ่งหรืออะไรอย่างนี้นะ อืม แต่แบบ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าใช่มากที่สุดอะ ถ้าเกิดว่ามองมองไปในลักษณะเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่ผ่านมานะคะ ความรู้สึกลึกๆ อันนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ที่รู้สึกแบบนี้นะคะ ไพ่ลองสลับกันได้นะคะ อารมณ์ของ energy งั้นขอดูแนวโน้มแล้วก็ไพ่นิดนึง ไพ่แนะนำค่ะว่าไพ่เขาอยากบอกอะไร ชาวกัน The Sun Death King of Swords Following your heart Unstable relationship Misunderstanding มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันดูแบบไม่นิ่งนะคะ มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างเข้าใจผิดกันระหว่างคุณและเขานะคะ เนาะ ให้ระวังตรงนี้ แต่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรที่แบบว่า บางอย่างมันจะจบไปในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เป็นไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้จะมีการเลิกกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันอาจจะมีอะไรที่แบบเป็นไซเคิลที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย จบไป แล้วก็มันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณแบบกระจ่างขึ้น ทำให้คุณเห็นชัดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันมีใครสักคนหนึ่งอยู่ที่รู้สึกว่าค่อนข้างนิ่งนะคะ ค่อนข้างนิ่งเหมือนแบบ นิ่งเพื่อดูเชิงหรืออะไรประมาณนี้ แต่ไพ่บอกว่าให้ follow following your heart อะ คือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำอะไร ให้คุณทำตามใจของตัวเองบ้าง ไม่ต้องทำแบบบางทีหัวใจเราสั่งมาแบบนี้ แต่หัวเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอให้ทำทำให้ทำให้ทำตามความรู้สึกของตัวเองมากกว่าที่หัวที่หัวสมองเราคิดอะ บางทีเราอยากจะสนุกเราก็สนุกกับกับอารมณ์ของเราไปนะคะ อย่าไปฝืนอย่าไปต้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในตอนนี้มันอาจจะยังดูมันมีอะไรที่ยังไม่นิ่งในความสัมพันธ์นะคะ แล้วถ้าเกิดมันมันมีอะไรที่ที่ที่มันแบบว่ากระเทาะกระแทะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดไปสักอย่างหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมันมีคนที่นิ่งอยู่ นิ่งเพื่อดูดูอาการดูสถานการณ์อะไรแบบนี้ แต่มันจะมีอะไรที่จบไปนะ การจบไปครั้งนี้มันก็จะมีอะไรที่จะแบบว่าชัดเจนมากขึ้น คุณสองคนอาจจะเมื่อเมื่อถึงเมื่อเมื่อเมื่อคือช่วงระยะนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ก่อน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ว่ามันจะเป็นลักษณะตรงไหน แต่ในตอนนี้มันยังดูไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะมันมีการเข้าใจผิดอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แล้วมันมีคนที่ไม่คิดที่จะทำอะไรตอนนี้ด้วยนะ เพราะบางเพราะรู้สึกว่าในตอนนี้มันมีคนที่แบบอยากจะให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นนะแต่มันยังมันยังไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ในพลังงานต่อในพลังงานตรงตรงนี้นะตอนนี้นะคะเนาะโอเคค่ะราศีกันย์ขอบคุณมากๆที่ตามชมกันวันนี้นะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ